สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อยู่กับสมพรจ้ะ แก๊สเบิดพี่น้องเอ้ย แก๊สเบิดจ้า แก๊สเบิด ต้องมาเฮ็ดแบบนี้ อุ่นข้าว ฉุกเฉินเนาะ อุ่นข้าวเหนียวพี่น้อง แก๊สเบิดก่อนก็เลยได้มาเฮ็ดแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็สิเปลืองไฟแหน่จักหน่อย โอ้ <laughs> ถืกอาย วิธีอุ่นข้าวเฮาจ้า ฉุกเฉินนะพี่น้อง บ่มีแก๊สเฮาก็ใช้แบบนี้ไปก่อน เปลืองไฟก็จักสิว่าแนวใดเนาะ บ่มีใช้ อุ่นแล้วเรียบร้อยจ้า อุ่นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าเพื่อนๆ ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า